สุดท้ายก็ต้องยอมซีฟีค่ะพีจะจ่ฉันชื่อฟูฟู <laughs> <laughs> แกชื่ออะไรเมกี<น>้ซ <c oughs> ีบี้เซ <c oughs> บี้ <c oughs> เล่นเลยกือนเถนอะอีสัตว์ไพวกมไม่ได้สุดท้ายหรือเปล่า มึงก่อนเลยลิสิงเระบอกเขามึงลิฟตสิงอะไรอเาชี้เพให้เราบออยู่อยู่ดีไม่ได้หรอ คิดว่าฉันมีทางเลือกไหมไม่รอหาอเจอให้เขาเป็นขคนชนะฉันก็คงป้องไปอให้ฉันถ้าธอให้ฉันคพฉันก็คงจะต้องยอมก็ไม่รู้ไม่รู้จว่าทำไมจะต้องยอม ว่าเพลงนี้กันเปลี่ยนมากเอาเพลงเร็วบ้างสิฟ้าว่าเต้นเหรอถูกต้องมาของอัดีโอเต้นแบบทีาที่หรือเพ่อไหเพลงนี้หีืีฟ้าว่าเต้นอะไยต่าเแค่ไหนแ่เคยนะี่